เอาละครับวันนี้เราก็อยู่กับงาน grandista เหมือนเดิมนะครับซึ่งคราวนี้ก็จะเป็นตัวของ monkey D. Luffy นั่นเองเดี๋ยวจะเป็นยังไงก็มาดูกันเลยครับ สวัสดีครับก็กลับมาพบผมกันอีกเช่นเคยนะครับคราวที่แล้วก็รีวิว naruto ของ grandista ตัวใหม่ไปนะครับคราวนี้ก็จะเป็น luffy ในตัวล่าสุดกันขอเรียกงาน grandista ใหม่ๆว่า grandista 2.0 แล้วกันนะครับก็แยกง่ายเลยแบบเก่าก็เป็นแบบยืนทั่วไปแบบใหม่จะเป็นแบบที่มี action ท่าทางตัวละครมากขึ้นซึ่งงาน grandista ที่เป็นของ One Piece ที่เป็น 2.0 นะครับต้องบอกว่ามันออกมาเยอะค่อนข้างที่จะมากที่สุดในช่วงนี้แหละไม่ว่าจะเป็นตัวของ luffy เกียร์5ตัวของ zoro แล้วก็ทาฟาก้าลอก็คือตอนนี้มีประมาณ4ตัวนะครับในลายของ grandista 2.0 ส่วนของ naruto ก็ใช้ได้นะครับมีทั้ง naruto sasuke แล้วก็ล่าสุดที่เป็นตัวของอิทาจิที่ได้รับการตอบรับที่เรียกว่าน่าจะเป็นตัวที่ขายดีที่สุดในลาย naruto ปีนี้เลยก็ว่าได้นะครับจะเรียกปีนี้ก็ไม่ได้สิเพราะว่าจริงๆกว่าจะออกจำหน่ายจริงของตัวอิทาจิน่าจะเป็นช่วงต้นปีหน้านะครับส่วนตัวของ dragonball เรียกว่าไม่พลิกโผแล้วกันนะครับตัวแรกที่ออกมาคือเป็นตัวของ son goku ในร่างของซูเปอร์ไซย่าจากที่ได้ดู prototype ผมคิดว่า detail น่าจะลดลงแน่นอนแต่ขนาดนี่รู้สึกว่าจะใหญ่ใหญ่จนแบบว่าบางทีอาจจะใหญ่กว่าพวก naruto พวก one piece แล้วพอมาตั้งรวมกันเงี้ยอาจจะสูงโดดตัวเดียวก็ได้โอเคพูดไปเยอะแล้วเราก็จะกลับมาตัวของ One Piece Monkey D. Luffy ตัวนี้กันนะครับ ถ้าถามผมว่าตัวนี้ควรจะสะสมไหมถ้าคุณเป็นแฟน One Piece อย่างเงี้ยมีไว้ก็ดีนะครับก็เป็นงานที่ตัวใหญ่ detail ไม่ได้แย่อะไรมากแต่ถ้าเทียบกับสมัยก่อนก็อาจจะ drop ลงนิดนึงเนาะตามกาลเวลาของมันเราก็จะมา unbox กันไปพร้อมกันกับผมเลยนะครับไปลุย ซึ่งแพ็กเกจข้างในก็จะเหมือนเดิมนะครับก็มีกระดาษสีน้ำตาลฟอยล์ bubble ไว้อีกชั้นหนึ่งแล้วก็มีเป็นซองอันนี้ชิ้นส่วนของ luffy ก็จะมีทั้งหมด4ชิ้นนะครับก็คือช่วงล่างช่วงบนตรงฐานสีดำแล้วก็หน้าของ luffy นั่นเอง ถือว่าไม่แปลกใจอะไรนะครับเพราะส่วนใหญ่ grandista ก็จะแบ่งสเกลมาประมาณนี้แหละถ้าไม่เป็นแบบว่าหัวบนล่างฐานก็จะเป็นแบบชิ้นเดียวไปเลยแล้วก็แยกฐานมาก็ประมาณนี้อย่างที่ผมเคยพูดไปเนาะว่าพวกการลงสีอะไรเงี้ยก็อาจจะสู้พวกรุ่นเก่าๆไม่ได้แต่ถ้า detail มัดกล้ามก็ยังโอเคครับ แล้วก็ได้ตัวใหญ่เหมือนเดิมด้วย ส่วนอันนี้ก็เป็นลำตัวนะครับโทนสีแดงก็ทำมาเป็นแดงแบบไม่สดมากพวกร่องกล้ามเนื้อก็ปกติครับก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะสองส่วนสุดท้ายก็คือตัวฐานสีดำแล้วก็หน้า luffy หน้า luffy ก็ค่อนข้างที่จะตรงปกนะครับซึ่ง grandista จริงๆทุกตัวก็ทำมาตรงปกอยู่แล้วแหละ อันนี้ก็เสียบตามร่องเข้าไปเลยผมว่าผมเสียบลงล็อกแล้วนะครับนี่ถ้าดูจากไกลๆอ่ะมันมองไม่เห็นแต่ถ้าดูใกล้ๆตรงคอตรงเนี้ยผมรู้สึกว่ามันมีรอยต่อที่ค่อนข้างที่จะชัดมากเลยน่าจะเก็บรอยต่อตรงนี้ให้เนียนกว่านี้นิดนึงเนาะ ฐานน่าจะใส่ตรงขาขวาหรือเปล่าไม่ใช่ฮะเป็นขาซ้ายนะครับนี่ โอเค เสร็จแล้ว monkey D. Luffy งาน grandista 2.0 นะครับ ส่วนสูงตัวนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 23 เซนนะครับ นับจากด้านล่างจนมาถึงจุดบนสุดตรงนี้นะ แล้วเราก็จะมาพูดถึงเจ้าตัวนี้กันเลย เริ่มที่ดีไซน์ของตัวนี้นะครับ ดีไซน์ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะมีมิติมากขึ้นนะ ถ้าเทียบกับ grandista ก่อนๆที่ยืนเฉยๆ ก็อาจจะมี action ท่าทางมากขึ้น ถ้ายืนนี้ก็ได้ feel แบบ luffy ที่จะกำลังต่อสู้ในมังงะหรือว่าแอนิเมะนะครับ ผมให้ 4 แล้วกันในเรื่องของดีไซน์นะครับ ส่วนเรื่อง detail ก็มีให้พูดกันแน่นอนนะครับ detail ตัวนี้ก็เรื่องสีก่อนเลย การลงสีค่อนข้างที่จะไม่ได้มีการไล่สีเหมือนแต่ก่อนนะ ใครที่ชอบโมเดลที่มีการเก็บรายละเอียดการลงสีที่ค่อนข้างที่จะดีมากกว่านี้ก็อาจจะไม่ค่อย happy กับตัวนี้นะ เพราะว่าการลงสีก็ค่อนข้างที่จะ base พื้นฐานเลย แล้วก็อย่างที่บอกก็คือตรงรอยต่อที่ต่อส่วนหัวเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดมาก ฉะนั้น detail ตัวนี้ผมให้ 3 แล้วกันนะครับ แล้วก็มาเรื่องของ impression นะครับ impression ตัวนี้อย่างที่บอกก็คือใครที่ชอบ grandista แบบยุคเก่าๆนะก็อาจจะไม่ค่อยถูกใจตัวนี้สักเท่าไหร่ บางคนอาจจะบอกว่ามันได้ action การยืนของตัวละครมากขึ้น แต่ผมมองว่าจริงๆงานที่เป็นสเกล1:6 แล้วเป็นท่าที่มี action เงี้ยมันก็มีงานอื่นๆอยู่ อย่างที่เคยพูดถึงไปเนาะอย่างเช่นงานของ Maximatic อย่างงาน grandista ในใจของผมอ่ะมันควรที่จะเป็นงานที่ซื้อมายืน standard แล้วก็เป็นตัวเรียกเพื่อนอ่ะมายืนเรียงต่อๆกันไปเรื่อยๆๆอย่างเงี้ยสำหรับคนอื่นอาจจะ happy นะแต่ผมก็มองว่าไม่ได้ happy อะไรมาก ตรงนี้ผมให้ 3 นะครับ โอเคเราก็จะมาสรุปเจ้าตัว Luffy Grandista 2.0 กัน โอเคครับ ตัวนี้ผมสรุปไว้แบบนี้แล้วกันนะสำหรับคนที่ตามหางานโมเดลสเกล1:6 แล้วไม่รู้จะสะสมลายอะไร ชื่นชอบ One Piece ก็ลาย grandista 2.0 ก็ตอบโจทย์เลย เพราะว่าได้ตัวที่ใหญ่ detail ไม่ได้แย่มาก ดีไซน์ก็ค่อนข้างที่จะโอเค แต่ถ้าใครที่เป็นนักสะสม grandista ยุคก่อนๆนะก็อาจจะมองว่าตัวเนี้ยมันค่อนข้างที่จะมี detail ที่ drop ลง แล้วก็ค่อนข้างที่จะสูญเสียความเป็นเอกลักษณ์ของ grandista ไป แต่ถ้าใครที่ชอบ One Piece อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นมือเก่าหรือมือใหม่ก็สะสมได้ไม่มีปัญหา อ่ะเดี๋ยวผมลองเทียบกับตัวเก่าให้ดูอีกสักนิดหนึ่งแล้วกัน อันนี้ก็คือตัวของ luffy ตัวเก่า เนี่ยถ้าเทียบกับตัวเก่านะจะเห็นว่าการลงสีพวกมัดกล้ามเนื้อเอยเสื้อผ้าเอยก็คือตัวเก่าทำได้ดีกว่าค่อนข้างที่จะเห็นได้ชัด ถ้าถามผมมาผมโอเคกับตัวเก่ามากกว่า ถ้าเลือกได้ผมว่าอยากซื้อตัวเก่า แต่ยังว่าแหละตัวเก่าที่ค่อนข้างที่จะหายากแล้วก็ราคาที่เป็น resale ไปแล้วอย่างเงี้ยใครที่มีงบไม่มากก็เลือกซื้อตัวใหม่ก็ได้ เพราะว่ามันถ้าเทียบกันจริงๆมันไม่ได้แย่อะไรมากครับ แถมให้อีกตัวแล้วกันเป็นตัวของ Maximatic เนาะเพราะว่าที่ผมชอบพูดว่ามันคล้ายๆกับงาน Maximatic เลย นี่ดูตัวของ Maximatic นะครับ เห็นไหมงาน Maximatic ก็เป็นสเกล1:6 ที่มี action ตัวละคร ราคาก็พอกัน แล้วก็จริงๆ detail ของตัว Maximatic อะทำได้ดีกว่าด้วยนะ ในแง่ของการลงสีสำหรับผมนะ แต่อันนี้ก็เป็นแค่ความเห็นของผมนะ ก็สามารถเลือกได้เลยว่าใครอยากจะซื้อตัวไหน เพราะอย่างผมต่อให้พูดอย่างนั้นอย่างนี้ ผมก็ยังซื้อ grandista 2.0 ของตัวของ luffy เลย โอเคครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์และกดติดตาม มาดูกันว่าเราจะมารีวิว หรือว่ามาพูดคุยอะไรกันอีกนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับ